สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค วันนี้มาดูวิธีการคำนวณนะครับผมเป็นสูตรเลขล่างสามสูตรนะครับผมจับมา มัดรวมกันนะครับ <coughs> มีวิธีการคำนวณดังนี้นะครับผมสูตรที่หนึ่ง ใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง สองครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง ต่อมาเป็นหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองอ่าโทษทีนะครับผมครั้งที่หนึ่งจำนวนสองครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งจำนวนหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่ <coughs> บวกสูตรที่หนึ่งกันเลยนะครับผมให้บวกตัวเลขที่มากกว่าหนึ่งหลักนะครับทิ้งไว้ สองบวกสองเท่ากับสี่ ห้าบวกห้าเท่ากับสิบเอาแต่หลักหน่วยคือเลขศูนย์ สูตรที่หนึ่งได้เท่ากับสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกศูนย์ได้สิบสาม สิบสามบวกห้าได้สิบแปด สิบแปดบวกสองได้เท่ากับยี่สิบเอาแต่หลักหน่วยนะครับก็คือเลขศูนย์ สูตรที่หนึ่งก็จะได้เท่ากับเลขศูนย์ ต่อมาเป็นสูตรที่สอง นะครับปากกาสีแดงอยู่นะครับ <coughs> ใช้หลัก สิบบนบวกด้วยหลักหน่วยบนนะครับแล้วก็หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองบวกด้วยหนึ่งคงที่ บวกกันเลยได้เท่ากับเจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสิบเอ็ด <coughs> สิบเอ็ดบวกสองได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสามได้เท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบหกเอาแต่หลักหน่วยคือเลขหก หกบวกด้วยห้าคงที่ได้เท่ากับสิบเอ็ดก็จะได้สูตรที่สองเป็นหกกับหนึ่ง <coughs> ต่อมาสูตรที่สามนะครับปากกาสีดำใช้หลักพันสองครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกด้วยเลขเจ็ดคงที่ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกห้าเท่ากับแปด แปดบวกเจ็ดได้เท่ากับ สิบห้าเพิ่มแต้มเป็นหนึ่งก็เป็นหก จับชุดกันก็จะได้นะครับผมจำนวนหกชุดศูนย์หก ศูนย์หนึ่ง หกห้า หกหก หนึ่งห้า หนึ่งหกจำนวนหกชุด รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกศูนย์หก สูตรที่หนึ่งเข้าเลขศูนย์สูตรที่สองเข้าเลขหกสูตรที่สามเข้าเลขหก อ่ะสองตัวล่างนะครับผมศูนย์หก เป็นงวดที่หนึ่ง อ่าอย่าช้าอยู่ใหญ่งวดที่สองต่อเลยครับผม ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกห้าได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสองได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดได้เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกเจ็ดได้เท่ากับสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสองได้เท่ากับสามสิบเก้าสูตรที่หนึ่งได้เลขเก้า สูตรที่สอง สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกสองได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกสามได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบสี่ สี่บวกห้าได้เท่ากับเก้าสูตรที่สองได้สี่กับเก้า สูตรที่สาม เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด แปดบวกสองเท่ากับสิบ สิบบวกเจ็ดเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบสี่เพิ่มแต้มไปก็เป็นห้า จับชุดกันจะได้ เก้า สี่ เก้า เก้า สี่ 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 ห้า เก้า สี่มีแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นเก้า ห้าก็จะได้ห้าชุดสำหรับ งวดนี้ <coughs> รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกเก้า สี่ สูตรที่หนึ่งเลขเก้าสูตรที่สองเลขเก้าแล้วก็เลขสี่สูตรที่สามเลขสี่ จะเห็นได้ว่า เก้าชนกันสองสูตรสี่ชนกันสองสูตรงวดที่แล้วหกชนกันสองสูตรหกมานะครับผม เก้า สี่เข้าไป สองตัวล่างตรง ต่อมางวดที่สาม <coughs> สูตรที่หนึ่ง เจ็ดบวกเก้าได้เท่ากับสิบหก สิบหกบวกสี่ได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกศูนย์ได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกศูนย์ได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสองได้เท่ากับยี่สิบแปดสูตรที่หนึ่งได้เลขแปด สูตรที่สอง ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกสามเท่ากับแปด แปดบวกเก้าได้เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบแปด แปดบวกห้าได้เท่ากับสิบสามเอาแต่หลักหน่วยคือเลขสาม ต่อมาสูตรที่สาม หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่ากับสอง สองบวกเก้าได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบแปดเพิ่มแต้มไปก็เป็นเก้าสูตรนี้แปดมาแรงนะครับผมสามตัว จับชุดได้แปด แปด แปด สาม แปด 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 สาม แปด แปดมีแล้วนะครับผมแปด สามมีแล้วแปด เก้า แล้วก็สาม เก้า วันนี้ได้สี่ชุดนะครับ <coughs> รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกเก้า แปด สูตรที่หนึ่งเข้าเลขแปดสูตรที่สองเข้าเลขแปดสูตรที่สามเข้าเลขแปดและก็เลขเก้า สองตัวล่างแปดเก้านะครับผมให้กลับตัวด้วย ต่อมาเป็น งวดที่สี่สูตรที่หนึ่ง แปดบวกสองเท่ากับสิบ สิบบวกแปดเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกสองได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกศูนย์ได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกเจ็ดได้เท่ากับสามสิบห้า สามสิบห้าบวกสองได้เท่ากับสามสิบเจ็ด ต่อมาสูตรที่สอง สามบวกแปดได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้า สิบห้าบวกเก้าได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ดได้เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบสอง สองบวกห้าได้เท่ากับเจ็ด ต่อมาสูตรที่สาม ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ เอาแต่หลักหน่วยคือเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า เก้าบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบหก เพิ่มแต้มไปก็เป็นเจ็ด จับชุดได้ เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สอง หก สอง เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด มีแล้วนะครับผม ก็ได้จำนวนห้าชุด รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกเจ็ด เจ็ด สูตรที่หนึ่งเข้าเลขเจ็ด สูตรที่สองเข้าเลขเจ็ด สูตรที่สามก็เข้าเลขเจ็ด สองตัวล่างออกเจ็ด เจ็ด อ่ะ ต่อมาเป็นงวดที่สี่ อ่ะ งวดที่ห้านะครับผม โทษที ผ่านมาแล้วสี่งวด ต่อมางวดที่ห้า สูตรที่หนึ่ง ห้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสองได้สิบสี่ สิบสี่บวกห้าได้สิบเก้า สิบเก้าบวกแปดได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งได้สามสิบ เอาโทษที ห้าบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสองได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกห้าได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองได้เท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกสองได้เท่ากับสามสิบสอง สูตรที่หนึ่งได้เลขสอง ต่อมาสูตรที่สอง สี่บวกหกเท่ากับสิบ สิบบวกหกเท่ากับสิบหก สิบหกบวกหกได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่ได้เท่ากับยี่ ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด นำเจ็ดไปบวกห้าคงที่ได้เท่ากับสิบสอง เอาแต่หลักหน่วยก็คือเลขสอง สูตรที่สาม สามบวกสามเท่ากับหก หกบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดได้เท่ากับ อ่าโทษทีนะครับ หกบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ก็คือหนึ่ง เพิ่มแต้มไปก็เป็นสอง จับชุดได้ สองเจ็ด สองสอง สองหนึ่ง สองสอง มีแล้วนะครับผมได้จำนวนสามชุด รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกสองสอง สูตรที่หนึ่งเข้าเลขสอง สูตรที่สองเข้าเลขสอง และก็สูตรที่สามเข้าเลขสอง รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างสองสอง เป็นงวดที่ห้า ต่อมางวดที่หก สูตรที่หนึ่ง ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกห้าได้เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสองได้เท่ากับยี่สิบสอง สูตรที่หนึ่งได้เลขสอง สูตรที่สอง เก้าบวกห้าได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์ได้สิบสี่ สิบสี่บวกเก้าได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสามได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกห้าได้เท่ากับสิบสอง เอาแต่หลักหน่วยคือเลขสอง ต่อมาสูตรที่สาม หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสี่ เพิ่มแต้มไปก็เป็นห้า จับชุดกันได้นะครับผม สองเจ็ด สองสอง เจ็ด สี่ เจ็ดห้า สองสี่ สองห้า จำนวนหกชุด <coughs> รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกสองสี่ สูตรที่หนึ่งเข้าเลขสอง สูตรที่สองเข้าเลขสอง สูตรที่สามเข้าเลขสี่ สองตัวล่างสองสี่ เป็นงวดที่หก อ่ะต่อมางวดที่เจ็ดนะครับ สูตรที่หนึ่ง สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกหกได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่ได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกศูนย์ได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสองได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด <coughs> โอ้ยโทษทีนะครับผม สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกหกได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกศูนย์ได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสองได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองได้เท่ากับยี่สิบเก้าอ่าผิดพลาดตรงไหนเอ่ย แป๊บหนึ่งนะครับ มีวันไหนเขียนไม่ผิดมั่ง แปดสามหนึ่งนะครับ เห็นตรงที่ผิดแล้ว เป็น แปด สามหนึ่ง สูตรที่หนึ่ง แปดบวกสี่เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกแปดได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกหกได้เท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกศูนย์ได้สามสิบ สามสิบบวกสองได้เท่ากับสามสิบสอง สามสิบสองบวกสองได้เท่ากับสามสิบสี่ สูตรที่หนึ่งได้เลขสี่ ต่อมาสูตรที่สอง หกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหกได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกห้าได้เท่ากับสามสิบสาม สามสิบสามบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบสี่ นำสี่ไปบวกห้าได้เท่ากับเก้า ต่อมาสูตรที่สาม หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่ากับสอง สองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบห้า เพิ่มแต้มไปก็เป็นหก จับชุดได้ สี่ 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 เก้า สี่ ห้า สี่ หก เก้า ห้า เก้า หก รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกหกสี่นะครับผม สูตรที่หนึ่งเข้าเลขสี่ สูตรที่สองเข้าเลขสี่ สูตรที่สามเข้าเลขหก สองตัวล่างอ่ะ สี่หกนะครับผม อ่ะมาดูงวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคมนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบสามกัน จะได้กี่ชุดกี่ตัวกันนะครับผม โอ้วันนี้อากาศร้อนมากนะครับผม ไม่ได้ทำงานในห้องแอร์นะครับ <laughs> ก็จะมีเสียงรบกวนเพื่อนๆสมาชิกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมผมทำงานอยู่นอกบ้านนะครับไม่ได้ทำงานอยู่ในห้อง มิดชิดบางทีอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับผมขายโอ่งขายหอมขายกระเทียม <laughs> หลุดลอดแทรกเข้ามาบ้างก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับผมแล้วก็มีเสียงช่างทำงานด้วยนะครับวันนี้ไม่ช่างไม่ทำงานอ่ะ ดูสูตรที่หนึ่งนะครับผมห้าบวกแปดได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกสองได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสองได้เท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสองได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกห้าได้เท่ากับสามสิบสอง สามสิบสองบวกสองได้เท่ากับสามสิบสี่ เอาตัวเดียวเลขสี่นะครับ ต่อมาสูตรที่สอง หกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกหกได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกสองได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหกได้อ่ายี่สิบเอ็ดบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด นำเจ็ดไปบวกด้วยห้าคงที่ได้เท่ากับสิบสอง ต่อมาสูตรสุดท้ายนะครับผมหกบวกหกได้เท่ากับสิบสอง สองบวกแปดเท่ากับสิบ สิบบวกห้าเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดได้เท่ากับ สิบห้าบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบสองเพิ่มแต้มไปก็เป็นสาม จับชุด ได้ ชุดที่หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ สอง ชุดที่สองเป็น เจ็ด สอง เจ็ด สาม ชุดสุดท้ายนะครับผมเป็น สอง สอง แล้วก็ สอง สาม รวมทั้งหมดหกชุดนะครับผมไปกลับด้วยนะครับผมไม่ปักหลักนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านก็ดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณของตัวท่าน ในการรับชมนะครับแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวของท่านเอง <coughs> ข้อมูล เป็นเพียงนะครับผมการคำนวณตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่มีผลต่อการออกรางวัลสลากกินแบ่งใน งวดต่อไปนะครับผมก็ขอให้ทุกๆท่านจงใช้วิจารณญาณของตัวท่านในการตัดสินใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาสรุปกันในก่อนวันหวยออกหนึ่งวันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆสมาชิกไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ